อีกโอ้โห450ตัวคูณอยู่ที่12คูณ12นู่นแหละ เท่าไหร่966บาทอันนี้ได้ทุนคืนแล้วนะ ได้ทุนแล้ว เอ้ยไม่จะบอกว่าได้ทุนคืนก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เสียเนี่ยค่ะ ได้กำไรมาเท่าตัวแล้วทุกคนค่ะได้กำไรมาเท่าตัวแค่ที่ตอนนี้ 4,000 แล้วนะคะทุกคน 4,000 แล้วแม่ 4,800 เนี่ยโอ้โหปังมาก เกม rooster rumble ของค่าย PG นะคะใครอยากเล่นตามคลิกลิงก์ที่น้องทิ้งไว้ให้ได้เลยค่ะทุกคนค่ะสมัครสมาชิกวันนี้แค่100 บาทเท่านั้นฝากถอนครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเทิร์นนะทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ส่วนพวกโลกสวย ใครที่ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูออกไป
สวัสดีค่ะคลิปนี้เนี่ยก็กลับมาเจอกับหมวยยีใบอีกเช่นเคยเนี่ยคลิปนี้น้องจะพามาเล่นเกมของค่าย PG อีกแล้วจ้าเกมนี้เนี่ยชื่อเกม rooster rumble นะคะหรือว่าเกมไก่ชนนั่นเองนะคะวันนี้พกทุนมาแค่900กว่าบาทเท่านั้นเนี่ยทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนี่ยจะได้ไม่พลาดการลงคลิปครั้งต่อๆไปเนาะ สำหรับใครนะที่สนใจอยากเล่นตามก็สามารถคลิกที่ลิงก์ที่น้องทิ้งไว้ให้ได้เลยเนี่ยสมัครสมาชิกวันนี้แค่100 บาทเท่านั้นฝากถอนครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเทิร์นจ้า มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นกันที่ bet เดี๋ยวดูนะ30 บาทนี่นะเปิดเทอร์โบ auto 50 ทีเปิด auto 50 ทีเกมนี้มีให้เลือกเล่นทั้งแบบปกติและแบบอัตโนมัติเนี่ยถ้ายังสามารถเปิดเทอร์โบได้ด้วยอ่ะยังไง เอ้ยเข้า free game แล้วแม่ เข้า free game เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนค่ะ rooster rumble นะคะเกมไก่ชนของค่าย PG เนี่ย ได้มาทั้งหมด10 free spin เนี่ยทุกคน10การหมุนฟรีของเราเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยว่าจะบวกเท่าไหร่เนี่ยทุกคนหรือว่าจะไม่บวกเลยหรือจะเป็น free game หรือว่าฟรีเกลือเนี่ย ลุ้นอยู่นะว่าบาปไป พี่ rooster rumble พี่ไก่แจ้จ๋า มาแล้วรอบแรก ชนไปแม่120ชนไปแม่252แม่ อุ้ย สวยเอาอีกโอ้โห450ตัวคูณอยู่ที่12คูณ12นู่นแหละ เท่าไหร่966บาทอันนี้ได้ทุนคืนแล้วนะ ได้ทุนแล้ว เอ้ยไม่จะบอกว่าได้ทุนคืนก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เสียเนี่ยค่ะ ได้กำไรมาเท่าตัวแล้วทุกคนค่ะได้กำไรมาเท่าตัวแค่ที่ตอนนี้ 4,000 แล้วนะคะทุกคน 4,000 แล้วแม่ 4,800 เนี่ยโอ้โหปังมาก เกม Rooster Rumble ของค่าย PG นะคะใครอยากเล่นตามคลิกลิงก์ที่น้องทิ้งไว้ให้ได้เลยค่ะทุกคนค่ะสมัครสมาชิกวันนี้แค่100 บาทเท่านั้นฝากถอนครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะทุกคนดูซิดูซิยังไงก่อนยังไงก่อนอันนี้คือ free spin ยังไม่หมดนะ free spin ยังเหลืออีกตั้งหลายรอบอ่ะ2982ค่ะแม่2982ค่ะแม่ super mega เนี่ยเหลือ free spin 5รอบเหลือ free spin 5รอบโอ้โห ปังมาก เกมนี้ออกมานานแล้วนะประมาณเดือน2เดือนแล้ว ใครสนใจอยากเล่นตามนะแนะนำเลย เกมสล็อตของค่าย PG เนี่ยนะดูสิได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ แล้ววันเมกะ 1,179 บาท โอ้โห10 free spin เนี่ยทุกคนได้มา 5,127 บาทปังโคตรอันนี้คือเข้าเองเนี่ยเข้าเอง นี่เป็นไงล่ะ เครดิตตอนนี้ 9,000 เอ้ยไม่ใช่ 5,000 5,938 บาท50 สตางค์เนี่ยพกทุนมาแค่900เท่านั้นพกทุนมาแค่900เท่านั้นบวกได้ไงก่อน เห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยว่ามันเข้าฟรีเกมง่ายมาก แต่ว่าเวลาจ่ายต้องดูอีกทีนะว่ามันจะจ่ายเยอะจ่ายน้อยนะทุกคน อัตราการจ่ายก็ค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่มาอีกเลยไม่มาอีกเลยจะเข้ารอบ2หรือเปล่าจะเข้ารอบ2หรือเปล่าหรือว่าจะแตกนอกข้างนอกอีกโอ้โหไม่มา เฮ้ยอีกตัวเดียวเข้าฟรีเกมเปล่าอีกตัวเดียว ยังไงแม่ยังไงยังไงยังไงโอ้โหเยี่ยไม่เข้าครับผม ไม่เป็นไรเนี่ยทุกคนไม่เป็นไร ยังไงก็ได้กำไรมาแล้วยังไงก็ได้กำไรมาแล้วเนี่ย แม่คูณ1มีต่อไหมโอ้โหไม่มี ตอนนี้เล่นที่เบ็ด50นะ ดูท่าว่าจะไม่บวกอีกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเท่าไหร่620บวกเฉยอะงงได้กำไรมาเกือบ 5,000 นะทุกคน ใครอยากเล่นตามคลิกได้เลยเนี่ยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนี่ยบ๊ายบายจ้า